อุ้ยม่วงมาแบ็คไอว่ะแบ็คไออุ้ย แบ็คไอ416ครับทุกคน ผมเชื่อว่าหลายคนอยากได้ <laughs> สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza นะครับ วันนี้ทุกท่านในเกม Rainbow Six Siege นะครับ Operation Sea Wave นะครับ ก็เพิ่งเข้ากันมาเลยนี่ผมก็เพิ่งกดเข้าเกมมาเลยสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็มันเป็นเรียกว่าเป็นสิ่งที่ผมต้องทำทุกครั้งที่มีตัวละครใหม่เข้ามาซีซั่นใหม่เข้ามาที่บอกเลยเป็นสิ่งที่ผมต้องทำจริงนะฮะเอาการเปิดซองครับก็ ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับเก็บซองมาได้แค่ประมาณ29ซองเนี่ยดูซิว่าถ้าซื้อจะได้เท่าไหร่50ซองไม่น่าถึงนะฮะน่าได้อีก25แพ็คครับปลดครับปลดผมเก็บตังค์มาเพื่อเปิดซองมาเปย์ทุกคนได้ดูกันเลยนะเว้ย สุดยอด5แพ็คด้วยเนี่ยหมดตูดพอดีเลย <laughs> หมดนี่ไป59ซองครับเอาให้มันครบ60ซองแล้วกันสวยๆ ผมชอบเปย์ครับผมชอบเปิดซองนะครับเป็นเรียกว่าเป็นการเปิดซอง ทุกซีซั่นทุกซีซั่นใหม่ที่เข้ามาเราก็จะมาเปิดซองกันนะผมวันนี้ก็จะเปิด60ซองครับมาดูกันว่า60ซองวันนี้จะได้อะไรกันบ้างนะครับบอกเลยว่าโอ้โหผมนี่ดวงดีอยู่แล้วก็ตัวละครใหม่เข้ามาแล้วเนาะเอ็ดกับ เมลูซี่นะครับผมก็มาแล้วนะครับก็หลังจากที่ได้ลองเล่นไปก็สนุกดี นะครับโอเคมาเปิดซองกันดีกว่าไม่พูดเยอะนะ มาเปิดซองเลยผมไม่พูดเยอะอยู่แล้วนะ เปิดซองเลยมา ซองโอ้โหซองแรกมาฟ้า พายุฝุ่น เรามาดูกันว่าเราจะได้สีทองกี่อันนะครับเปิดต่อเลยเรื่องเยอะนะครับได้อุ้ยม่วงมาแล้วทุกคนม่วงมาแล้ว ฮะ มอดไหมอย่างนั้นเหรอ มอด เปิดต่อ เลยอุ้ยม่วงเฮ้ย เฮ้ยม่วงซับเฮ้ยเป้าหมาย <laughs> เฮ้ย skin นี้สีสวยอยู่นะฮะไอ้ดูดีอยู่ดูดีอยู่ดูดีอยู่10 20 50 75อ๋อน่าจะเป็นเหมือน เป้าในการปาลูกดอก ประมาณนั้นนะครับ มาต่อเลยเฮ้ยสีม่วงมา2อันแล้วนะ มีเปิดซองแล้วสีโอ้โห CE Woodland ฮะชุดของรุกนะครับ แผ่นนี้โดนเอาออกนี่ยังวะ อย่างหน้าอย่างนะ ปืนพกครับกอรีเฮ้ยไม่มีอะไรซ้ำนะเฮ้ยเราได้ม่วงมา3มาทุกคนแผ่นนี้เอาออกยังฮะน่ายังเนาะเอคอกอะยังใช่ไหม รู้สึกว่าจะยังนะครับแต่ขอดูนิดนึงฮะ ยังปะ หรือออกไปแล้วอ่ะยังอยู่เห็นมีคนบอกว่าจะโดนเอาออกไงไปเปิดต่อเปิดต่อครับไป <laughs> แวะหน่อยแวะหน่อยนะโอ้ข่าวจั่วไปแล้วข่าวต้องมา ฟินิกซ์ซ้ำด้วยครับผมสุดยอดครับไปครับไปต่อครับผมไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ หุ้ยทองมาแล้วสีทองมาแล้วมาเป็นอะไรครับทุกคนเอาไว้ what หมวกก่อสร้าง คุณใส่หมวกก่อสร้างไปไล่ยิงกันแล้วครับผม <laughs> แบ็คเบียร์นี่เป็น main ผมเลยนะชอบมากนะโอ้โหเป็นของทองที่ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่เฮ้ยม่วงเฮ้ยวันนี้ไม่ได้ม่วงเยอะนะ คลอครัวมาเฮ้ยสวยอยู่นะครับ แต่ม่วงวันนี้ไม่มี Black Ice เลยครับมาดู Black Ice ได้กี่อันครับมาดูหน่อย ขาวจัวขาวจัวที่เปิดแล้วแบบ ไปเลยไปเลยไปเลยไปไม่ต้องดูเยอะนะ <laughs> ดูหน่อยก็ได้ครับสงครามเย็นเบลเยียมจำได้ตอนนั้นเปิดได้ซ้ำครับคลิปที่แล้วเลยที่เปิดซอง ฟ้าครับ เฮ้ยตุ๊กตาฮิบานาอันนี้น่ารักครับโอ้โหดูแววตาเธอสิครับแม่ ไปต่อครับผม อู้ฟ้าอีกแล้วนี่ทองมาเดียวแล้วทุกคน โอ้โห อันนี้มอนเทสครับไม่ใช่ลุกครับสุดยอดแต่ละ skin นี่เรียกได้ว่าเอ้ยแต่สีมันดูเป็นอาหารดีแล้วสีที่ผมใส่อยู่นี่บอกเลยว่าเขียวคริสต์มาสเลยฮะผมบอกเลยไปกันต่อครับผมเปิดกันต่อโอ้โหฟ้า โอ้โหพอทองมาอันนึงแล้วเอ้ยตุ๊กตาสวยดีนะเอาไว้ห้อยชามเอาไว้ห้อย เฮ้ยไม่มีทองเลยเหรอเอ้ยเอ้ยจะไปเว้ยเกลือป่ะเนี้ย เอ้ย เฮ้ยมันจะเกลือขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวได้ดูดิ45ซองนี้เปิดทั้งหมด15ซองแล้วฮะ ทองมาอันเดียว <laughs> เดี๋ยวจะร้องไห้ ดูเดือดโอ้โห skin นี้สีสวยด้วยนะฮะดูเดือดเลยทีเดียว เป็นปืนที่มีแค่แอดตัวเดียวนะฮะ เฮ้ยมันขาวเยอะจังวะช่วงนี้ Winter Moon นะฮะไม่ซ้ำครับไม่ซ้ำแต่ ไม่มาก็ได้นะฮะ มาดูว่าจะได้ Black Ice ไหม ไม่หลายคนชอบ Black Ice เฮ้ยสีทอง สีทองออกมาเป็นจะฟ้าเปิดซองมาเฮ้ยเสียงเพลงดังขนาดนี้บอกของดีแน่นอน ร่มเงาจากไม้เลื้อย Oh my god เอ้ยแต่ก็สวยดีนะแต่ อยากได้ปืนอะอยากได้ปืน อุ้ยม่วงมา Black Ice ว่ะ Black Ice อุ้ย Black Ice 416ครับทุกคนผมเชื่อว่าหลายคนอยากได้ <laughs> ก็โดน nerf ไปเยอะเหมือนกันครับเจเกอร์นะครับ แต่หลายๆคนน่าจะชอบกันกระบอกนี้นะครับเพราะหลายๆคนเล่นกันเยอะซึ่งผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ฮะ ครับผม Black Ice มาหนึ่งกระบอกแล้วครับทอง2นับกันหนึ่งกระบอกครับนับแค่ทองกับ Black Ice เหมือนเดิม นะฮะเข็มทิศฮะซ้ำไปเลยไม่ต้องดูเยอะครับผม ฟ้าอย่างนี้บอกเลยว่าไม่ต้องคิดเยอะครับโอ้โหปืนนี่ปืนของเล่นครับโอ้โหสุดยอดเลยคามิเลียนนะ มั่วมาอีกแล้ว Black Ice หรือเปล่า อู decal ครับ มันคือลายอะไรอ่ะอ๋อมันเป็นวงจร นะฮะ สวยนะคือ skin เกมนี้มันสวยทุก skin จริงครับ แค่ว่าจะสวยแบบไหน โอ้ขาวจั๊วไม่ต้องคิดเยอะเลยนะฮะ เฮ้ยอ๋อแล้วจะทองไป2อันแล้วเนาะ เอ้ยทองมาที่3แล้วทุกคน เปิดปะ Hexadic Science นะฮะ นี่คือทองอะใช่ไหมนี่คือ Legendary เรามันจะแบบวิบวับวิบวับนิดนึง โอ้โหสุดยอดทองมาที่3แล้วทุกคน ไปต่อฮะไอ้ฝา ลูกซองครับตำรวจฮ่องกง ฮ่องกง police นะครับ ขาวจัวขาวจัวนี่ไม่ต้องคิดเยอะเลย night work no not work not โอ้โหขาวจัวขาวจะไม่มีเสียงอะอีล่าฮะอันนี้ไม่ซ้ำเหรอเนี่ยเอานี่ยังไม่มีเหรอ <laughs> โอ้โหฟ้ามาอีกแล้วนะฟ้าโอ้ jungle ครับสีเขียวมาเลย มันเหมือน skin สีเขียวป่ะอันนี้มีเปิดไปเท่าไหร่ละ31ซองโอเคครึ่งแล้วฮะมาครึ่งทางแล้วครึ่งทางกับทองเท่าไหร่นะ4อันนะครับ ก็คุ้มแหละนะครับเฉลี่ย แล้วสัก10อันได้10อันได้ทองคลื่นนะ ประมาณนั้น10 30อันเอ้ย30อันได้30ซองได้4ทองก็โอเคนะผมรู้สึกว่ามัน1ใน10อะทองอะโดยส่วนตัวนะในความคิดผมนะ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก มันจะได้อะไร slate เมื่อกี้ slate 3 skin รวดเลยปะใช่ไหม เฮ้ย ซีเรียสปะเนี่ย ม่วงครับผม Black Ice เปล่า โอ้โหเมคครับ โอ้ยสวยดูนะ ไปครับไปต่อฮะ ขาวจัว เห็ด ไม่ซ้ำเหรออันนี้ผมมีแล้วใช่ไหม เอ้ยนี่ผมยังไม่มีใช่ไหม ไม่น่าเชื่อว่ามี skin อย่างนี้ด้วยคือมันมีแหละแต่ผมไม่จำไม่ได้ว่าผมมีกระบอกนี้แล้วนะครับเปิดต่อไปเปิดต่อไปโอ้โหฟ้ามาอีกแล้ว โอ้ Battle Tank ด้วยซ้ำโอ้โหซ้ำทำไมซ้ำชามมาได้ตังค์เยอะจังวะ ข่าวจัวข่าวจัวนี่มันคิดเยอะผ่านๆไปเลยรู้สึกว่า smoke มิวอะไรนี่มาเยอะเหมือนกันนะ อู้ฮาวซ้ำด้วยครับผมฮาว Desert Eagle ครับไปครับผม โอ้โหเปิดมาได้อะไรครับผม อ๋อเป็นกรุ๊ปเลือดนะครับ AB negative นะโอ้ข่าวจัวเลยอ่ะ Geo Thermal ครับ เป็น skin ไอปืนกลหนักนะ 6 6P41 โอ้ตอนนี้ข่าวจั๊วเลยนะฮะสงครามเย็นเวียดนามฮะซ้ำด้วยนะฮะโอ้โหสุดยอดนี่เราเหลือกี่ซองเนี่ยไม่ได้นับแล้วเปิดเอาเปิดเอาฟ้ามาโหนี่ไม่ผมได้เป็นไอคอนเดียวทาชันก้าครับโอ้เมื่อจะ rework ครับ รอ rework อยู่นะ โอ้โหไม่มีทองแล้วว่ะคือตอนนี้น่าจะทองหมดแล้วฮะสปอร์ครับเหลือ17ซองครับตอนนี้ทองน่าจะหมดแล้วนะทอง <laughs> หายไปไหนหมดอ่ะ ทวิชครับอู้นานๆจะได้ skin Twitch ทีนะ ต่อเลยโอ้โหเขาบอกเลยว่า โอ้โหโอ้โหโอ้ฮิบานะครับ15แล้ว14ซองละ โอ้โหขาวจั๊วฮะหลังๆเริ่มอุ้ยอันนี้ skin นี้มีแล้วเหรอนึกว่า skin นี้มีแล้วนะ นึกว่า skin ยังไม่มีฟ้าครับผม ตุ๊กตาสโมก นี่แบบเราแบบไปอย่างรวดเร็วเลย มันมีแต่ฟ้า Digital Mist เฮ้ย skin นี้สวยอยู่นะครับ ไม่ทองเลยเหรอ แรกๆมานี่ม่วงกระทองมารัวมากหลังๆไม่มีแล้วนะ หลังๆบอกพอแล้วหรือว่าอันนี้ก็คือซองฟรีวะ แรกๆคือซองซื้อแน่เลยผม <laughs> เชื่อผมไหมเชื่อผมไหมทุกคนถ้าเชื่อผมคอมเมนต์กันมาว่าอันนี้คือซองฟรีเว้ยมันเลยได้แต่ของก็เกลือ <laughs> วีจิวฮะ White Noise ครับ Oh my god อุ้ยทองมาแล้วอันที่5ทุกคนออกมาเป็นอะไร เฮ้ย สกาเหรอ สกาเฮดทำไมมันเหมือนจะเหลืองนะแต่ ก็มีลายดำๆด้วยแต่ก็เฮ้ยผมรู้สึกดีใจที่ผมได้แบ็คเบียนมา2อย่างก็คือหมวกแต่หมวกไม่ค่อยเท่าไหร่เลย นะฮะแต่ก็ได้ปืนมาด้วยก็สวยดีนะครับเครนเลลิงนะครับ สวยดีนะครับครับผม ขาวจั๊ว เพสลี่ฮะ สีสวยอยู่นะ skin นี้เอ็ดใช้ได้ด้วยแล้วนะปกติจะใช้ได้แค่ฟิลนะครับปืนนี้ จะหมดยังเอ่ยโอ้ยปลดลองเงี้ยโอ้โหนึกว่าเปิดลองเงี้ยแบบมานี่ทองล้วน ปืนซ้ำด้วยโอ้โหมันเพิ่งได้ซ้ำวันนี้เลยก็มาซ้ำอีกรอบด้วยโอ้โหสุดยอดทุกคน เฮ้ยทองอีกแล้ว ทองที่ไหน6แล้วปะทองที่6ครับทุกคนออกมาเป็นอะไรเอ่ย อู้อลอยฮาวปืนของอีล่าฮะเป็นปืน EVO 3นะครับ ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ Elite ก็มีแต่ไม่ได้เล่นเลยนะครับสุดยอดครับผม <laughs> เฮ้ยทองมา6อันแล้วนะผมนับถูกป่าวะ6หรือ7น่าจะ6แหละ ม่วงแบ็คไอซ์เปล่าเงี้ยแบ็คไอซ์เปิดมาแบ็คไอซ์นี่บูบาเลยโอ้ชุบอำพรางหญ้าแห้งนะครับ ครับผมพรางเนียนกริ้งเลยดูไม่ออกเลยนะครับเหลือกี่ซองกันน่ะ4ซองสุดท้ายครับ ขาวจัวสีซองสุดท้ายคือขาวจัวลูกซองครับเห็ดครับไปแล้วซ้ำก็เปิดไปแล้วครับผม ขาวจัว เหลือ2ซองครับทุกคนบทกวีซ้ำด้วยนะบทกวีซ้ำด้วยโอ้ขาวจัวอันสุดท้ายขาวนี่ คืนเต่าอันสุดท้ายขาวแล้วซ้ำนี่ฮาเลยนะ โหคอนเทนต์เลยนะเอ้ยม่วงว่ะทุกคน ออกมาเป็นอะไรฮะ เครื่องรางเหรอครับได้ชามปืนที่แบบ ไม่สวยเลย ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยสไตล์เท่าไหร่นะครับก็โอเค นะครับวันนี้ก็มาเปย์ซองครับผมเป็นการเปย์แบบไม่ใช้ตังค์จริงครับใช้ตังค์ในเกมนะครับก็วันนี้ได้เปย์ซองไปก็ได้หลายๆอย่างมาซึ่งรู้สึกว่าตัวใหม่มันน่าจะไม่มีพวกนี้เนาะ ซึ่ง แบ็คเบียดนะครับที่เราได้มาเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าคุ้มๆอยู่ นะครับหาลายสวยๆมาใช้อยู่ลายที่แบบไม่เหมือนใครนะครับวันนี้ก็เปิดมาได้แล้วเป็นสีทองนะฮะนี่เลย ไม่เหมือนใครดีนะครับเปลี่ยนหมวกให้ลุงด้วยนะครับ เขาเป็นลุงมันก็ไม่น่าลุงนะเครื่องแบบนี่โหใส่ชุดนี้เสร็จแล้วเราก็ใส่หมวก นี่เลยหมวกสีทองโอ้โห เป็นก่อสร้างเลยวิศวกรเลยโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็วันนี้ไป60ซองนะครับก็ หวังว่าจะลุ้นกันก็จริงๆได้ Black Ice มาด้วยขออวด Black Ice ก่อนดีกว่าก่อนจบมาผมว่าหลายคนน่าจะอยากได้ครับเพราะว่าเจเกอร์นี่ต่อให้ nerf ยังไงผมว่าถ้าเล่นดีๆยังไงปืนมันก็โกงครับปืนมันก็โหดปืนไม่โกงหรอกปืนมันโหดนะฮะถ้าเล่นดีๆบอกเลยว่าโอกาสสู้ได้นี่ Black Ice ครับผมโอ้โหใส่ Black Ice โชว์เลย <laughs> เล่นยังไม่แทบไม่เล่นเลยฮะ อุ้ย Black Ice มี2อันเลยนะ โคตรเท่เลยนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจบคลิปกันในวันนี้ครับก็ไว้เดี๋ยวจะทำคลิปอะไรมาบ้างแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็อัปเดตใหม่มาแล้วนะครับก็ live stream ก็อาจจะมีบ้างนะครับก็คงมานั่งเก็บ rank กันนะครับโอเควันนี้ก็คงมีแค่นี้ครับถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้gongzaนะครับผมคือผมอาจจะไม่รู้สึกเสียดายเท่าไหร่เพราะมันก็ได้ของที่เราไม่มีเยอะครับแม้จะได้ซ้ำมาเยอะเหมือนกันแต่ก็คือเราไม่ได้เปย์ไงเราไม่ได้เปย์เสียตังค์เราก็แบบเอ้ยโอเคเราเอาเวลาเล่นเก็บตังค์ใหม่ก็ได้ <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเสียดายนะซีซั่นนี้ยังไม่เห็นมี Battle Pass เลยอาจจะเข้ามาก็ได้เดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ